สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีทัศนะฟุตบอลดีๆครับพบกับผมครับนะครับก็โคดบิร์ชี้เป้าครับวันนี้ผมก็มีทัศนะฟุตบอลดีๆมาฝากกันนะครับหนคู่เช่นเดิมนะครับในเรื่องของการใช้เทคนิคการวิเคราะห์ฟุตบอลให้เกิดสกอร์นะครับวันนี้1คู่เช่นเดิมก็พาไปดูนู่นนะครับในรอบตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับส่วนท่านใดครับสนใจท่านมีแนวทางมากกว่านี้ครับพี่เพื่อนเพื่อนครับทางเข้าบ้านหมู่บ้านสีเขียวได้ฟรีครับผมก็มีทางฟุตบอลเต่งครับบอลสูงต่ำเตวดาฟุตบอลตลาดสสดดแแรรกกไ้้้้มมมาายยำหหหลลััังงงคคคคคบ็ใใชเเเทททททนนนนิิอผว นะครับเข้าฟรีครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องสมัครเว็บไซต์โดยการฝากเครดิตร้อยสองร้อยสามร้อยตรงนี้ไม่เกี่ยวกันนะเข้าฟรีนะไม่ต้องฝากเติมเงินครับก่อนเข้ากลุ่มผมแน่นอนก็เดี๋ยวพบกันครับในนั้นก็ผลงานค่อนข้างดีนะครับผลงานค่อนข้างดีครับในตารางสูงแรกย้ำหลังของทีมงานก็ต้องบอกว่าเทพิงิงเนี่ยเราสอนระบบเดินทุนให้ด้วยครับในเรื่องของถ้าเกิดใช้วิธีการเดินทุนของสูงแรกตามตำราไม่มาย้ำหลังนะก็มีให้ทั้งเดินทุนทั้งสอนเทคนิคเยอะแยะมากมายมีครบเต็มระบบออนไลน์ก็มีด้วยนะครับ ก็พาไปดูในรอบที่1 45นาทีครับในฟุตบอลที่หนึานาทีก็เป็นฟุตบอลถ้วยครับในศึกจอร์สโตนเพรสโซฟีครับในคู่การเล่นเปิดบ้านของแอตลิตันสเตอลี่ครับพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของสต็อปปอร์ตเคาน์ตี้ครับคู่นี้นะครับถ้าพูดถึงผลงาน10เกมหลังสุดทางด้านของเจ้าบ้านครับเป็นทีมจากลีกทูครับอันดับที่22เลยนะเจ้าบ้านครับแอตลิตันสเตอลี่เนี่ยก็อนิบเกมหลังสุดทุกรายการออกสูงแรกทั้ง10เกมนะน่าสนใจมากครับร้อยเปอร์เซ็นต์ออกสู แล้วก็ออกสูงเต็มครับไปดานสูงเต็มไปถึง9เกมจาก10เกมครับเอ่อแล้วก็ในเรื่องของแผงเกมรับของพวกเขาไม่ดีครับแต่การลงเล่นใะสมแล้วที่อยู่อันดับที่22ของลีกทูเลยเสียประตูนัดละหนึ่งลูกไปยังต่ำทุกเกมนะแล้วก็จาก5เกมมาคิดดูแค่5เกมเนี่ยเสียไปถึง14ประตูเลยทีเดียวครับไปส่วนด้านฝั่งของผู้มาเยือนครับผู้มาเยือนเนี่ยเป็นทีมระดับหนึ่งครับสต็อปพอร์ตเคาน์ตี้เนี่ยเป็นทีมระดับหนึ่งจากลีกวันครับ10เกมหลังสุดนั้นออกสูงแรกไป7นะะะะคครรรรัับออออกกสสููููงงง2ปปปตตไไ6้แล3ม่เยอะครับ จาก10เกมหลังสุดแพ้3ครั้งกันนั่นเองครับฐาประตูได้ั้น1ลูกนัดนั้น1ลูกไปต่างไป7เกมจาก10เกมครับแล้วก็จาก5เกมล่าสุดก็ยิงได้ทุกเกมนะครับ5เกมล่าสุดยิง9เสีย7ก็เสียเยอะเหมือนกันนะครับเป็นทีมอันดับ1จากทางด้านของลีกวันนะครับคู่นี้นะครับน้าเสือเขามองมานะครับให้ทางด้านของแน่นอนอยู่แล้วนะครับทีมจากลีกวันสต็อปพอร์ตครับบุกมาดูดีกว่าที่0.75นะครับแล้วมีการปรับจ่ายราคาพูล1.67ครับให้ ไปเป็น4.00ครับภูเสมอเตมลาและจ่ายภูหน้าบอลรองครับอางหน้าของแอร์ิงตันสเตลลี่อยู่ที่4.20ครับกวิเคาะห์1.67เนี่ยก็เป็นภูนที่บอกว่าจะอยู่ในเด็ดใกล้เคียงครับที่บุกมาวันนี้อาสามารถเอาชนะราคาไปได้เพราะภูเสมอเตมลาก็สัมพันธ์กันครับขยับปรบับจ่ายเป็น4.00ครับสนับสนุนการเกิดสกอร์อย่างดีดังนั้นคู่นี้สต็อปพอร์ตมีแล้ว1ประตูเป็นอย่างต่ำครับภูของหน้าบอลรองเองครับเจ้าบ้านครับอย่างแอร์ิงตันสเตลลี่เนี่ย ประเด็นก็คือมันให้ความสําคัญลดลงครับจากเดิมเมื่อวาน4.00ครับที่เป็นรองในราคาขึ้นกับลูกครับวันนี้ปรับขยับเป็น4.20ให้ความสําคัญลดน้อยลงเพราะมีการจ่ายเพิ่มมากขึ้นครับแต่ไอ้4.20เนี่ยมันเป็นราคาที่ไม่ได้ชี้ชัดว่าจะเสียหรือจะพ่ายแพ้ในบ้านคาลังแบบจับๆสองลูก3ลูกแต่อย่างไดก็คือมองว่าเจ้าบ้านวันนี้ก็เปิดบ้านสู้นั่นแหละแต่ผมมองดูแล้วครับว่าวันนี้ครับโอกาสการเกิดสกอร์ทั้ง2ฝั่งมีแน่นอนนะครับเพราะสกอร์สูงเตมบาลานี่ นะครับเพดานสูงเตรมดาจากเมื่อวาน275จ่ายน้ํา19 2ฝั่งปัจจุบันขยับไปที่3ลูกเลยครับเป็นการการการมี2ประตูในเกมนี้ดังนั้นประเด็นแรกครับพี่พีเป็นเพื่อนๆคตปเื่อให้มองไปได้เลยครับในเทคนิคนะครับไปสกอร์สูงแรกไม่มาย่าหลังครับครึ่งแรก40ครึ่งหลัง60ครึ่งแรกมาก็ไปต่อไปย่าหลังและอีกหน้าบอลครับถ้าเกิดอยากจะตามไปครับยังเชื่อมั่นครับเพราะว่าทางด้านของไนลิงตันเกมรับรวดเลือเกินครับเสียประตูหนักมากนะครับจากค่าเกมเนี่ยฟอร์มแผ่วลงไปเยอะทางด้านของ หลังบ้านครับผู้มาเยือะในวันนี้ฝั่งที่ดูดีกว่า075อย่างสตอปบอร์ดเคานตี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจครับอยู่ระดับหนึ่งของลีกวันด้วยวันนี้บุกมาอาจจะเฉือนไม่ได้แต่เป็นหน้าบอลครับถ้าตบท้ายไปด้วยไอเชียไปทางฝั่งของหลังบ้านครับสตอปบอร์ดเคานตี้ครับพี่บีเป็นเพื่อนนะครับก็ประมาณนี้ครับถ้าหน้าบอลนะครับเชียไปสตอปบอร์ดเคานตี้ส่วนสูงแรงย้ำหลังไปได้เลยครับคู่นี้ในรอบที่หนึ่ง45ก่อนจัดการวันนี้ครับท่านใดครับที่อยากจะได้้้้้แนนนนนววววททาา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 งงงงมมมมมกกก่่ีีีี็สสสรรรรถัััับบบบบไดใใเเขยคคผิอลลูต ครับฟุตบอลตลาดสดของแรงกข้างหลังครับและสอนเทคนิคให้ด้วยขอให้ท่านโชคดีครับมีความสุขทฮงปังทุกค่ำคืนครับสำหรับวันนี้ผมโค้ปื้ดสวัสดีครับ